เออ ว่าแต่ที่ทำไปก็มีที่มาที่ไปนะ มันต้องมีที่มาที่ไปดิ ไม่ใช่แบบอยู่ๆก็ทำ เหตุผลของกองทหาร ที่ห้องสอบสวน บันทึกการสอบสวนครั้งที่ 997 R-1 พนักงานสอบสวนโอกาตะคณะชั้นตรีที่3สถาบันฝึกตำรวจวาคิริ จำเลยโซยากิซากิชั้นปีที่1สถาบัน SRT อุ้ย ห้องสอบสวนใต้ดินอาคารส่วนกลางสถาบันฝึกตำรวจวาคิริ ชื่อ ถามทำไมอีกก็รู้ชื่ออยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่ไง เดี๋ยวเวลาสิทธิ์ในการถามเว้ย ฉันจะถามอีกครั้งชื่ออะไรโซราซาอิซากิ สังกัด กองทหารและบิด สถาบันฝึก SRT ตอนนี้ไม่มีอะไรเพราะว่าควบคุมสั่งปิดไงพูดจาไม่สุภาพเลยนี่รู้สภาพตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ถ้าอยากจะตอบด้วยน้ำเสียงหน้าหมั่นไส้แบบนี้เรื่อยๆเธอจะได้เห็นคำถามที่เห็นตาตัวเองว่าทำไมคนที่นี่ถึงเรียกว่าหมาบ้าแห่งสถาบันฝึกตำรวจวาคิรี่ เฮ้ยนี่ข่มขู่ไงคิดสินะว่า SRT จะกลัวหัวโหดอะผิดหวังเว้ย ไม่ต้องบอกก็รู้ SRT ต้องเก็บรักษาความลับระหว่างปฏิบัติการพวกเราได้รับการฝึกล่วงหน้ามาอย่างดีหากโดนจับเป็นตัวประกัน วิธีการสอบสวนทั้งหมดของคุณอะใช้กับพวกเราไม่ได้หรอกเว้ย จากเอกสารที่ได้จากสภานักเรียนเธอคือนักเรียนที่มีผลการเรียนเยี่ยมอย่างต่อเนื่องของสถาบัน SRT เลยอะดิ สอบข้อเขียนก็ได้คะแนนเกือบเต็มภาคสนามก็ผ่านฉลุยเป็นนักเรียนต้นแบบที่ยังไม่เคยละเมิดกฎโรงเรียนเลยแม้แต่ข้อเดียว แล้วทำไมกันวะ กูก็จะสงสัยแท้ ถึงปฏิเสธการเข้าเรียนที่สถาบันฝึกตำรวจวาคิรีและเชื่อใช้วิธีหยาบกร้าน ก็สถาบันตำรวจวาคิรีไม่ใช่สถาบัน SRT ไงเอ้าไม่ใช่คำตอบเสริมเหตุสมผลอะพูดให้มันรู้เรื่องหน่อยดิ นักเรียนของสถาบัน SRT ไม่เหมือนนักเรียนสถาบันฝึกตำรวจวาคิรีเราต้องอยู่ภายในใต้กฎที่เข้มงวดแม้จะเลิกเรียนไปแล้วก็ตาม เราต้องตื่นให้ตรงเวลาและเก็บที่นอนเพื่อรับการฝึกฝนที่โรงเรียนและหลังเลิกเรียนก็มาดูแลอาวุธและของใช้ส่วนตัวในห้องพักการเตรียมตัวให้พร้อมเหมือนอยู่ในสนามรบตลอดเวลาคือสิ่งที่หล่อหลอมให้ SRT บี SRT จนถึงทุกวันนี้ เออว่ะเหมือนหน่วยรบพิเศษอะเวลาไปไหนมาไหนก็ต้องทำอะ แล้วก็ใช้ชีวิตที่สถาบันวาคิรีล่ะเป็นยังไงแม้จะเป็นนักเรียนของกรมความมั่นคงสาธารณะที่มีระเบียบวินัยเข้มงวดสุดแต่หลังเลิกแล้วก็ใส่ชุดรับรองและทำอะไรตามอำเภอใจด้วยเหตุผลว่าเราไม่ควรทำตัวแปลกแยกจากพลเมือง ฉันอะยอมใช้ชีวิตเยี่ยงหมาป่าที่แม้แต่สายรัดคอ แม้จะมีสายรัดคอแต่ยังไม่ลืมความภาคภูมิใจ ยังจะดีสักกว่าไปใช้ชีวิตเป็นหมาของคนเลี้ยงแกะในฟาร์ม นั่นคือคำตอบของเธอเหรอเนี่ย งั้นขอถามอีกอย่างแล้วกัน ในระหว่างที่ปะทะกันคาเซคุระใช้กระสุนปืนโดยไม่จำเป็นแล้วยิงโดรนให้ร่วงลงมาตอนนั้นทำไมเธอไม่ห้ามไว้นักเรียนต้นแบบอย่างเธอน่าจะรู้ได้ว่ากระสุนคือสิ่งมีค่ามากในไหนก็สู้หรือว่านั่นไม่เกี่ยวกับวินัยของ SRT คือว่าแต่แค่อยากเห็นการลงกระสุนดูสักครั้งอ่ะ <laughs> เพราะการฝึกของเราใช้กระสุนอย่างประหยัดอ่ะ โซราอิซากิ ไม่ผ่าน เหียงวะ ไม่ผ่านอะไรวะงง บันทึกการสอบสวน ที่ 977R2 พนักงานสอบสวน นาคัตสึ นาโอ้ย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 เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงกูขออ่านแป๊บ เดี๋ยวหยุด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 ลูกหยุดลูกแป๊บแป๊บนึง คาโซเระโมเอะใช่ไหมคะโอ้ยเมื่อกี้ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะโอ้ นามสกุลคิริโร่อ่านยากมาก โอ้ my god ช่วยกูด้วย กูอ่านบทไม่ทัน ใช่ ว่าแต่ฉันต้องถามคำถามหน้าคำคาญแบบนี้เมื่อไหร่กันวะเนี่ย ถ้าถามหมดแล้วก็ปล่อยออกไปข้างนอกดิลูกอมของฉันเต็ม มาเติมความหวานมันใกล้จะหมดแล้วนะ ไม่ได้นะฉันปล่อยให้ออกไปก่อนที่สุดการสอบสวนไม่ได้นะ อีกอย่างจะไปเอาลูกอมเหรอคุณเป็นจำเลยที่ถูกจับกุมในข้อหาอาชญากรรมร้ายแรงเลยนะ ถ้าไม่เข้าความร่วมมือแล้วก็ฉันจะยึดลูกอมที่มีอยู่ทั้งหมดเลยนะเฮ้ยน่ารำคาญอ่ะ ฉันขอถามตรงๆเลยนะ คุณคาเซคุระทำไมถึงไปยึดสวนสาธารณะและไม่ทำตามคำสั่งของตำรวจเหรอ เออว่ะ เฮ้ เอ้าอยู่กับสอบสวนก็ไม่ผ่านอะไรวะ งง กูงง งงมากตอนนี้ แล้วถ้าทิ้งอาวุธแล้วยอมมอบตัวตั้งแต่แรก คงไม่เกิดเรื่องใหญ่แน่นอน ก็เพราะฉันไม่อยากออกจาก SRT อ่ะ ถ้าเป็นฉันคงไม่อยากจะออกสลัมวาคิลี่ไปเหมือนกันอ่ะ เพราะความทรงจำกับเพื่อนๆที่มึงร่วมทุกข์สุขกันนะมันมีค่ามากใช้ปัญญาจากจุดนี้แล้วจัดการ ไม่ดิไม่เกี่ยวกับเพื่อนๆสักหน่อยอ่ะ จริงๆ ฉันอยากออกจากกองทหารระเบิดเร็วๆมากกว่านี้ ซากิก็แค่เอาบทอยู่ทุกวัน ส่วนมิยุก็เจ้าน้ำตา กูละเซ็งจริงๆ เอาทำไมถึงไม่อยากออกจากโรงเรียนอ่ะเนี่ย ก็เพราะอาวุธมันมีมากมายในโรงเรียนยังไงล่ะ ที่สถาบันฝึกตำรวจวาคิลี่ก็มีอาวุธเหมือนกันหรอคะ ก็เรามันคนละคู่มันคนละชั้นกัน อาวุธของ SRT มันคนละชั้นกับของเล่นวาคิลี่เว้ย ไหนจะระเบิดไฟที่เผาใจกลางเมืองนะไหนจะขีปนาวุธอีก ที่ฉันได้ใช้อาวุธที่ดูภาพได้ตามใจชอบมีเพียง SRT เท่านั้นน่ะ ถึงจะเป็นสถาบัน SRT แต่ใช้ตามใจชอบไม่ได้นะเว้ย จะว่าไปคราวก่อนก็เกิดความระขุ่นขึ้นคุณคาเซกุระถล่มกระสุนปืนใหญ่ที่ใส่ย่านการค้าอย่างไม่สนใจใครเลยด้วยว่า ถึงภารกิจเราจะต่างกันแต่ทาง SRT และวาคิลี่ต่างเป็นองค์กรที่สร้างขึ้นเพื่อ ปกป้องความปลอดภัยของพลเมืองนะคะ คิริโนะพูดถูกนะ แต่ มียุอ่ะ ปัญหาไม่ใช่นักเรียนคนอื่นหรอก เป็นที่กูมากกว่า ฉันกลัวการต้องคบกับเพื่อนใหม่อ่ะ เหมือนกูเป๊ะเลย ที่จริงตอนนี้ฉันไม่ได้สนิทกับสมาชิกกองทหารขนาดนั้นหรอกแต่มีบางครั้งมิยาโกะจังจะออกมาคุยกับฉันบ้างแต่หากต้องออกจากกองทหารและบินมาอยู่โรงเรียนใหม่ไปอยู่สังกัดทีมอื่นแล้วก็คงจะไม่มีใครมาคุยกับเด็กซื่อๆอย่างฉันสุดท้ายก็จะถูกทอดทิ้งและหายไปจากความสนใจของทุกคนเหมือนก้อนหินข้างถนน แต่ถ้าเป็นนั้นฉันยอมเป็นคนไร้บ้านอยู่ในสวนสาธารณะดีกว่า แปลกดีแฮะ ฉันไม่ได้กลัวการพบปะผู้คนหรอกฉันกลัวการถูกลืมมากกว่าและถ้าทุกคนลืมฉัน และถ้าต้องเหลือคนตัวคนเดียวพอคิดแบบนั้นก็คงไม่ไหวอยู่แล้วฉันสมัครเข้าเป็นสถาบันพิเศษ SRT เพราะอยากแก้นิสัยนี้สุดท้ายโรงเรียนก็ถูกรื้อถอนไปจนหมดวันนี้ควรทำไง ที่สถาบันฝึกตำรวจวาคิรีก็มีแผนกหนึ่งที่เหมาะกับเธออยู่นะ มาที่สำนักความปลอดภัยกับฉันสิที่นี่น่ะข้อสอบข้อเขียนก็ไม่ยากคนก็มีไม่เยอะด้วยที่นี่จะไม่มีเรื่องยุ่งยากเกิดขึ้นเลยถือว่าเหมาะกับชาวขี้เกียจที่อยากออกไปพบเพื่อเจอผู้คนถ้าจริงเหรอคะเนี่ย ถ้าไปอยู่ในสถาบันรักษาความปลอดภัยฉันจะไปอยู่โรงเรียนอย่างเงียบๆโดยไม่ต้องพบกับพ่อหรอก ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เจอใครสักคนหรอกนะ คือชื่อว่าเป็นสำนักความรักษาความปลอดภัยบางครั้งเราจะต้องออกไปจากการชาวเมืองที่ทำตัวแปลกๆ ดังนั้นไม่ไปดีกว่า คาซุมิซาวะมิยุ ไม่ผ่าน กูก็ยังงงถึงตอนนี้อีหยังมาผ่านบันทึกการสอบสวน 997 RC พนักงานสอบสวนครูเอ็นโทนี่สตูดิโอจากชาลีอ้าวกูนั่นมาสอบเอง จำเลยคือซูยูกิมิยาโกะ ชั้นปีที่1 SRT เอ้ากูนั่นมาสอบเอง อะ ว่าไง คุณครูที่มาตอนนั้นนั่นเองสิ ตกใจที่ครูมาเหรอ จริงๆฉันก็ตกใจนิดหน่อยอะใครจะคิดหรอว่าคุณครูจะมาเองแบบเนี้ย ถ้าครูมาที่นี่ก็หมายความว่าคนที่จะสอบฉันในครั้งนี้คุณครูสิ ถึงจะเป็นใครก็ไม่สำคัญหรอกแต่ยังไงฉันเตรียมคำตอบไว้อยู่แล้วเชิญถามได้เลยอยู่ที่นี่ลำบากป่ะนึกไม่ถึงเลยว่าจะได้คำถามแบบเนี้ย ไม่หรอกอ๋อ เรากะว่าจะไปช่วยแต่ถึงจะมีอะไรที่ไม่สะดวกก็คงบ่นอะไรไม่ได้ก็ฉันถูกจับมาเป็นผู้ต้องหาเนี่ยหรือคุณครูมีอะไรที่จะแนะนำกันหรอ ถ้าหากคิดแบบนั้นก็เกลี้ยกล่อมให้ฉันเปลี่ยนใจแล้วก็ครูยอมแพ้ไปเสียเถอะ ไม่ว่าคุณครูจะแนะนำอะไรการตัดสินใจของฉันที่มีต่อ SRT ก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ทำไมถึงไม่อยากย้ายเข้ามาที่วาคิเลียครูอยากรู้ ฉันว่าคำถามคุณครูไม่ถูกต้องนะฉันไม่ได้ไม่อยากย้ายโรงเรียนเพราะต้องมาอยู่ที่สถาบันฝึกตำรวจวาคิรีหรอกมันเป็นเพราะว่าฉันไม่อยาก จาก SRT มากกว่าแล้วทำไมไม่อยากไปจาก SRT อ่ะ เหตุผลก็คือความยุติธรรมที่ได้ทำได้แค่สถาบัน SRT เท่านั้นอ่ะ เอ๋คือว่าไงเอ่ยเอาจริงๆที่ฉันพูดว่าความยุติธรรมด้วยตัวเองแบบนี้มันค่อนข้างจะกระดากปากอ่ะ นักเรียนที่คุณครูเคยเจออาจจะมีคนที่พูดว่าความยุติธรรมอยู่บ้างใช่ไหมอ่ะ ทั้งที่นิติและเกเฮน่าหรือแม้แต่นักเรียนจากสถาบันฝึกตำรวจวาคิรีเองก็เชื่อว่าการกระทำตัวเองอ่ะยุติธรรมที่สุดแล้วแต่ฉันไม่คิดหรอกว่าความยุติธรรมที่พวกเธอคือยุติธรรมที่แท้จริง ความยุติธรรมคือหลักการที่ถูกต้องตามความจริง เพราะหลักการนั้นต้องอยู่บนเนื้อหาความจริง ดังนั้นมันจะไม่เปลี่ยนแปลงฝ่ายตรงข้ามหรือตามสถานการณ์ เออดีว่ะ กูไม่ได้พกปืน ปืนอยู่ข้างนอกไงประเด็นอ่ะ เออ ใส่แค่ชุดเกราะเข้าไป แต่ที่ผ่านมาองค์การเพื่อความสงบเรียบร้อยของคิโวทอสต่างบิดเบือนความยุติธรรมเพราะผลประโยชน์ซับซ้อนเฉพาะตัว แต่ที่ SRT เราสามารถปฏิบัติตามความยุติธรรมที่เราเชื่อได้โดยไม่ถูกชักจูงด้วยเหตุผลด้วยผลประโยชน์ทางสังคม ไม่ว่าที่ ขออภัย ไม่ว่าที่ไหนหรือและเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเป็นใครหรือตำแหน่งสูง เราต่างใฝ่หาความยุติธรรมเดียวกัน ฉันจึงใฝ่ฝันการเรียนที่สถาบัน SRT ตั้งแต่เด็กยังไง ฉันปรารถนาในความยุติธรรมแน่นอน และไม่ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ระหว่างสถาบันการศึกษา เออว่ะ สุดท้าย SRT ก็ถูกปิดและฉันก็ล้มเหลว ถ้าฉันได้ดีกว่านี้สักหน่อย ถ้าร่วมมือกับเพื่อนๆแสดงความสามารถให้ดีกว่านี้พวกฉันคงไม่ล้มเหลวแบบนี้หรอก เมียกูทำได้เต็มที่แล้ว ฮะ ได้ฟังคำชมแบบนี้จากคุณรู้สึกแปลกๆนะคะเนี่ย แต่คุณครูชมกันเกินไปแล้ว ฉันไม่มีสิทธิ์ได้รับคำชมแบบนั้นจากคุณครูหรอก คุณครูทั้งเพิ่มความได้เปรียบของฝ่ายตัวเองในเวลาอันสั้น แถมยังวิเคราะห์จุดอ่อนของศัตรูจนจับตัวพวกฉันมาได้ ส่วนฉันน่ะเหรอฉันยังคงควบคุมสมาชิกที่อยู่ไม่กี่คนไม่ได้เลยอะไม่ต้องโทษตัวเองไม่ออกขอโทษ ว่าแต่มีอะไรต้องการเพิ่มปะ ฉันไม่อยากให้ใครมาปฏิบัติตัวดีด้วยหรอกนะ หรือว่าคุณครูสามารถถอนคำสั่งปิดสถาบัน SRT ได้หรอ เฮ้ย อันนั้นดูยากไปหน่อย ถ้าอย่างนั้นฉันจะต่อสู้เพื่อทวงยุติสถาบัน SRT ต่อไป ตราบใดที่พวกเราไม่ยอมแพ้ ชื่อของ SRT ก็ไม่มีวันหายไป ต่อให้รู้ดีว่ามันไม่มีโอกาสชนะหรอก ค่ะ เออว่ะ คุณซึคุมิยาโกะ เลื่อนการพิจารณา เฮ้ย เอาอ่ะ <laughs> เฮ้ยแปลว่าเราช่วย เฮ้ย เราเหลี่ยม เหลี่ยมจัด เหลี่ยมจัดอะ โคตรเหลี่ยมอะ เหลี่ยมครับไม่ได้โม นี่คือบันทึกการสอบสวนจำเลยหลักของเหตุการณ์ครั้งนี้ ทำได้ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับความร่วมมือนะครับคุณครู นักเรียนจากกองอาหาร S Rabbit เป็นยังไง ถ้าตามเดิมแล้วทางเราจะเสนอเรื่องการย้ายมาสถาบันฝึกตำรวจบนคิรีให้เด็กพวกนี้นั้นอีกครั้งหลังสิ้นสุดระยะเวลาคุมขัง แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ครั้งนี้มันมากเกินกว่าที่คาดไว้แถมผู้ใหญ่จากองค์การนักเรียนก็อยากให้มอบโทษขั้นรุนแรง ไข่วะคายะปะเออ น่าจะคายะแหละ คนที่เลวร้ายสุดคงเป็นการลบระเบียนประวัติจนไม่สามารถย้ายไปโรงเรียนไหนได้อีกเลย ขอเปิดสถาบัน SRT ต่อตามคำเรียกร้องไม่ได้หรอ ขอยอมรับข้อเรียกร้องของอาชญากรอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ถูกใจ <laughs> เอาเสียเลยอ่ะ อีกอย่างการสั่งปิดสถาบัน SRT เป็นเรื่องที่กรรมการองค์การนักเรียนตัดสินใจด้วยตัวเอง ถึงจะเป็นคุณครูจากชั้นเรียนที่อยู่เหนือกฎหมาย แต่คงเป็นสถานนี้ได้ยากอ่ะ งั้นต่อไปจะขอร้องที่ใคร จะตอบให้ไม่ได้หรอ ฉันตอบคำถามเองให้อ่ะ เสียงนี้มัน พื้น อ้าว คายะ ดีๆได้ต่างนะคุณครู โอ้ย เกือบละ ปัก เอากระสุนออกแป๊บ ปึ๊ก ฉันซิไรนุอิคายะ หัวหน้าสำนักป้องกันสังกัดองค์การนักเรียนที่คิโวทอส เอ ไอเฮียนี่ เหตุผลของฝ่ายความมั่นคง เออว่ะ คายะ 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 กูเริ่มละ เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวในหัวได้ละ เหตุผลของฝ่ายความมั่นคง ว่ามา ยี่ก็พกกัน คุณครู โอ้โห แล้วครูพกอะไรมาเนี่ย อ๋อ ปืน This is อาการแค่กากากากฉันซิไรคายะ หัวหน้าสำนัก ป้องกันจากคณะกรรมการบริหารขององค์การนักเรียน คณะกรรมการบริหารเรา ไม่เคยได้ยินชื่อเรื่องนี้เกี่ยวกับผู้ใช้อย่างนั้นหรอคะเนี่ย หรือว่ารินยังไม่ได้อธิบายเรื่องเกี่ยวกับคณะกรรมการให้ฟังอ่ะ ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ ก็รินเป็นคนไม่ค่อยพูดนี่หว่า ถ้าอย่างนั้นขออธิบายง่ายๆเกี่ยวกับคณะกรรมการก่อนอ่ะ องค์การนักเรียนคือฝ่ายที่ดูแลงานบริหารทั้งหมดในคิวทอสจากการ ได้จัดงานงานสำคัญโดยผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการบริหารที่อยู่ภายใต้อีกทีนึง คณะการบริหารประกอบด้วย11ฝ่าย การเงินที่ดูแลค่าใช้จ่าย ฝ่ายประสานงานที่ประสานความขัดแย้งระหว่างโรงเรียน และยังมีฝ่ายบริหารที่รินเป็นคนจัดการ ส่วนสำนักป้องกันฉันดูแล และมีหน้าที่ในการปกป้องนักเรียนที่และพลเมืองจากกำลังที่คุกคามความปลอดภัยคิวทอสค่ะ ขี่ เอ้ย น่าจะเหนื่อยน่าดู ไม่หรอก ฉันเอาแต่หน้าออกคำสั่งในที่ปลอดภัย คนที่เหนื่อยคือผู้ปฏิบัติการอย่างหัวหน้าคณะต่างหาก อ้าว ไอ้นี่ เหลี่ยมจัด คณะบอก พอประธานองค์การนักเรียนหายตัวไป ความวิตกกังวลในคิวทอก็เพิ่มมากขึ้น และเราก็มีหลายเรื่องให้เป็นห่วง โชคดีที่ชาลี่ช่วยจัดการปัญหาใหญ่ๆให้หลายครั้ง งานของสำนักป้องกันเลยลดลงด้วยค่ะ สักหลายครั้ง งานของสำนักป้องกันเลยลดลงไปด้วย โอเค โอเคเมื่อกี้ไปเช็ค footage แล้ว เสียงกลับมาแล้วครับผม ขอใช้โอกาสนี้ขอบคุณคุณครูจากชาลี่อีกครั้งนะคะ เรื่อง เป็นการตัดสินใจของสำนักป้องกันเหรอจริงอยู่ที่นักเรียนของสถาบันฝึกตำรวจคิริรับคำสั่งจากสำนักป้องกัน อย่าใกล้มาก แต่สถาบัน SRT เป็นองค์การพิเศษที่อยู่เรื่องการควบแหละ แต่สถาบันฝึกสถาบันพิเศษ SRT เป็นองค์การแหละองค์กรพิเศษที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคณะกรรมการบริหาร <coughs> อ้าว คุณครูเองคงอาจจะทราบดีว่าคิวทอสมีเขตปกครองของตัวเองหรือโรงเรียนที่เป็นอิสระจากการแทรกแซงขององค์การนักเรียนในเขตปกครองนั้นๆและก็มีชมรมมากมายที่จัดการเรื่องความสงบในเขตของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนที่ก่อปัญหาในเขตปกครองตัวเองเกหนาจะไม่ได้รับโทษจากองค์การนักเรียนแต่ได้รับโทษตามระเบียบของคณะกรรมการวินัย ก็แบบปกครองแบบสหพันธรัฐไงประเด็นอะ ส่วนนักเรียนที่ก่ออาชญากรรมในพื้นที่สาธารณะเช่น DU ที่ใช้ได้อยู่ ก็จะตกในความควบคุมของสถาบัน ฝึก ของแดกของนักเรียนจากสถาบันฝึกตำรวจวอลคิรี่แป๊บหนึ่งนะ เออว่ะ KSPD วอลคิรี่คิวทอนอะไรวะแป๊บหนึ่ง Police Dispatcher บอ คิวทอน Safe Security Police Dispatcher เออว่ะ KSPD หรือถ้าเป็นเคสที่นักเรียนก่อปัญหาแล้วหนีมายังเขตปกครองตัวเองอื่นและวางกฎหมายให้สภานักเรียนของโรงเรียนหนึ่งๆปกปิดตัวตนก็คงน่าจะยากอะและเพื่อป้องกันสิ่งนั้นที่ผ่านมาพวกฉันเลยเขียนหนังสือเพื่อขอความร่วมมืออย่างเร่งด่วนเมื่อเกิดอาชญากรรมแต่ก็เจอข้อจำกัดในการร่วมมืออยู่เรื่อยเลยอะ Special Response Team สถาบันพิเศษ SRT เลยถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันปัญหานี้ แคปหน้าจอเพราะว่าสถาบันฝึกพิเศษ SRT ได้รับอนุญาตจากองค์การประธานนักเรียนให้สามารถใช้อำนาจรัฐได้ทุกที่เมื่อเกิดอาชญากรรม เอาสองต่อเลยฮะ ด้วยการปกครองแบบสหพันธรัฐอ่ะ ถ้าคิวทอ Federation ยังไม่ได้ทำเลยไงประเด็นอ่ะ แต่เราจากที่เรานั่งวิเคราะห์อ่ะ ลักษณะใช่ประเด็นอ่ะ Special Response Team อ่ะ SRT น่าจะเป็นหน่วยรบพิเศษเทียบเท่ากับ SAS GIGN โอ้โห น่าจะ เกรดนั้นอ่ะ นักเรียนของสถาบัน SRT เป็นหัวกะทิที่ถูกคัดเลือกมาอย่างเข้มข้นเพื่อดำเนินการเป้าหมายของสถาบันและพวกเธอได้รับอุปกรณ์และอาวุธระดับสูง เงี้ยละโอ้โห ดูแคปหน้าจอ นี่หน่วยฟ็อกแน่นอน กูรู้เลย และนี่ ทำให้กองทหารฟ็อกที่ประกอบด้วยนักเรียนปี 3 SRT สามารถจับกุมวากาโมะเจ้าของฉายาจิ้งจอกแห่งความพินาศที่เป็นตัวป่วนในตำนานคิวทอสได้สำเร็จ โอ้โห และทุกอย่างก็เกิดขึ้นก่อนที่ประธานองค์การนักเรียนจะหายตัวไป เอาสามต่อละ เมื่อประธานองค์การนักเรียนหายตัวผู้รับรองการปฏิบัติงานของ SRT ก็หายไปด้วย แล้วไม่มีใครรับผิดชอบสถาบัน SRT ที่เปรียบเสมือนโรงเก็บระเบิดที่เต็มไปด้วยดินระเบิดที่ทรงอานุภาพร้ายแรง ก็เลยสั่งปิดแม่งเลยว่างั้นเถอะ ว่ะ สุดท้ายสถาบัน SRT จึงกลายเป็นองค์กรที่มีแต่ชื่อเสียค่ะ มันจะไม่เกินไปหน่อยเนาะ นี่ไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดของการตัดสินใจปิด สถาบัน SRT หรอก ยังมีคณะกรรมการหลายคนที่ยืนกรานว่าต้องให้สถาบัน SRT อยู่ต่อไปเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการกลับมาของประธานองค์การนักเรียน ฉันเองก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่พอรู้ว่าการคงอยู่ของเธอถูกคุกคาม พวกกองทหารฟ็อกก็เลยรีบถอออกตัว กองทหารฟ็อก ใช่ พวกนั้นคือกองทหารแนวหน้าของสถาบัน SRT ที่จับกุมอาชญากรร้ายแรงได้หลายคน วาคาโมะจิ้งจอกแห่งความพินาศก็เป็นหนึ่งในนั้น เดือนที่แล้วนักเรียนของสถาบัน SRT ยังมีอุปกรณ์เทคโนโลยีชั้นสูงที่ได้รับอนุญาตจากประธานองค์การนักเรียนอยู่เลย ทันทีที่ได้การลือ กองทหารฟ็อกก็บุกเข้ามาสถาบันนักเรียนแบบติดอาวุธ แถมยังทำร้ายกรรมการที่มีมุมมองแง่ลบต่อสถาบัน SRT การบุกเข้ามาครั้งนั้นทำให้แซงทามทาวเวอร์ถูกเผาไปบางส่วน และคณะกรรมการองค์การนักเรียนหลายคนก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนต้องเข้าโรงพยาบาลไปเลย เมื่อเรื่องกลายเป็นแบบนี้หัวหน้าฝ่ายบริหารจึงพิจารณาว่าควรปิดสถาบัน SRT และยึดอาวุธของนักเรียนพวกนี้คืน เพราะกังวลปัญหา และความกังวลนั้นกลายเป็นความจริงขึ้นมากองทหารแรบบิทหนีออกมาพร้อมอาวุธและก่อความวุ่นวายอย่างที่เห็น ตอนนี้ในองค์การนักเรียนไม่น่าจะมีใครที่คัดค้านการปิดสถาบัน SRT แล้วล่ะ คุณครู ฉันได้ยินว่าคุณครูคือคนที่ให้ความสำคัญกับนักเรียนมากอะดิ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปทหารแรบบิทคงจะถูกลบระเบียนประวัติการศึกษาและกลายเป็นเด็กเร่ร่อนที่ไม่สามารถเรียนโรงเรียนที่ไหนได้เลย เพราะพวกเธอเป็น นักเรียนหัวกะทิที่ผ่านการสอบคัดเลือกอันเข้มงวดของสถาบัน SRT เข้ามา การปล่อยให้นักเรียนหัวกะทิมีความสามารถไม่ได้รับการศึกษาถือเป็นการสูญเสียยิ่งใหญ่ของคิวทอสเลย ถึงจะเป็นการขอร้องที่น่าละอายใจ แต่คุณครูช่วยเกลี้ยกล่อมให้เด็กๆจาก SRT กองทหารแรบบิทย้ายมาเรียนที่วอลคิลี่ก่อนได้ไหมเปล่า ถ้าเด็กพวกนั้นจะรับปากว่าย้ายเข้ามา ฉันจะลองไปเกลี้ยกล่อมหัวหน้าฝ่ายต่างๆให้พิจารณาไม่ตัดชื่อออก เป็นงานยากเลยสิ ฉันรู้ข่าวว่าการโน้มน้าวเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย แต่ว่า ไม่ใช่ปัญหา หืม แต่คุณไม่สามารถบังคับให้นักเรียนเลือกเส้นทางที่ไม่ต้องการได้ ก็จริง คนเรามันจะเลือกก็เลือกไม่ได้หรอกประเด็นอะ กูมาแล้วก็มา อย่างเช่นผมเลือกภาคสิงห์ทองแล้วกูก็ไปไหนไม่ได้แล้วไง เป็นคำพูดที่ดีมากเลยอะ จริงด้วยสิเด็กคนนั้นน่าจะสมัครเข้าสถาบัน SRT เพราะมีความฝันของตัวเอง การบังคับให้เปลี่ยนเส้นทาง มันก็แบบ ไม่ต่างอะไรจากทำเรื่องเลวร้ายอะดิ ถ้าองค์การนักเรียนกลับมาฉันคงแก้ตัวไม่ได้อะ การถ้าตามกฎระเบียบแล้วกองทหารและบิดสองคนถูกลงโทษอย่างหนักเพราะขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และทำให้องค์การนักเรียนต้องเสียเกียรติแต่กฎก็มีไว้ให้แหกไม่ใช่หรอวะ หัวหน้าพูดอะไรออกมาวะเนี่ย อ้ายพูดอะไรออกไปวะเนี่ยช่วยลืมๆที่พูดไปเหอะ หัวหน้ากรม คุณครูคะสำนักป้องกันจะให้ความร่วมมือชาเล่อย่างเต็มที่ ขอร้องล่ะคุณครูช่วยให้เด็กๆพวกนั้นตามหาความฝันตัวเองให้เจอด้วย ตามระเบียบแล้วกองทหารและบิดจะต้องรับโทษจากฝ่ายวินัยแต่ฉันขอให้คุณครูรับหน้าที่แทนคุณครูมีอำนาจในการตัดสินใจได้เลยค่ะว่าจะจัดการเด็กๆอย่างไรจะให้ไปอยู่ที่ชาเล่หรือให้อยู่ที่อยากอยู่ก็ย่อมได้ ถึงแม้จะกลับไปอยู่ที่ดินของ SRT ก็ไม่ได้ จะไปก็ไปไม่ได้จะเดินต่อไป แบะจะถอยก็ถอยไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงว่างั้นเถอะ ให้ แล้วกูจะจัดการเรื่องนี้เหรอได้สิอย่างที่ยังเห็นอย่างนี้ก็เถอะ แต่ฉันก็ได้รับความไว้ใจจากคณะกรรมการบริหารมากเลยนะคะเอ๊ะรุ่นพี่หรือเปล่าขอชื่อด้วยนะคะกลุ่มไหนอ๋อพี่เคครับ คิดเสียว่าครั้งนี้เราเป็นที่หัวหน้าฝ่ายต่างๆแล้วกัน และอีกอย่างวิแลบลิ้นอีกอย่างได้เป็นการรับผิดชอบอนาคตของนักเรียนหัวที่เลยยังไงเรื่องการศึกษาและอนาคตของเด็กก็ต้องมาก่อน ก็จริงอ่ะ อย่ามาใกล้มากลูกขยะเดี๋ยวดีเซอร์ดีเกิลลั่นเข้าท้องหนูเดี๋ยวเจ็บเอา ยิ่งครูมีกระสุนนอกที่ว่าท้องเดี๋ยวหนูเจ็บตัวมาไม่คุ้ม ถ้าอย่างนั้นฉันขอฟังนักเรียน SRT กองทหารและบิดด้วยนะคะ ความไม่ไว้ใจที่ไม่อาจจางหายไป มันจะไว้ใจได้ไงอ่ะกูเห็นหน้าคายะแล้วกูไม่ไว้ใจเลยอ่ะแบบ รับรู้ถึงรัศมีแห่งความไม่น่าไว้ใจ แล้วอ่ะประเด็นอ่ะ ล็อบบี้อาคารส่วนกลาง ทุกคนปลอดภัยใช่ไหมคะ อะไรเนี่ยมิยาโกะก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ มิยาโกะในที่สุดก็มารวมตัวได้อีกครั้งนะสอบสวนเสร็จแล้วใช่ไหม ถ้าหมดธุระก็รีบๆปล่อยเราไปแล้วล่ะลูกอมที่พกมาจะไม่เหลือแล้วเนี่ยอย่าพูดเหมือนเป็นเรื่องชิวๆสิโมเอะเราไม่มีเวลาว่างไปหาลูกอมกินนะเว้ยการที่พวกเราถูกเรียกมารวมตัวแบบนี้หมายความว่าพวกเราช่วงนั้นตัดสินใจว่าจะลงโทษ ถึงจะพังก่อเรื่องไปด้วยความโมโหแต่เราโดนปืนกันนักเรียนคนที่ซะวุ่นวายเลยอย่างน้อยก็ถูกไล่ออกหรอวะ อย่ากังวลให้มากไปเลยเว้ยยังไงSRT ก็ไม่เหลือแล้วโดนไล่ออกก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่ดีถ้าก็ถูกไล่ออกก็อย่างน้อยแปลว่าเราอาจโดนหนักกว่านั้นเลยเหรอ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะโดนลากตัวไปใช้ใต้ดินที่เต็มด้วยอุปกรณ์น่าสงสัยให้โดนใช้แรงงานหรือว่าไอเข้าร่วมการทดลองที่น่าสงสัย จบกันพวกเราจบแห่แล้ว เอ้ยมิยาโกะไม่มีมีดพกว่ะ ขอโทษนะคะถ้าฉันว่าถ้ากูพยายามมากกว่านี้แล้วก็ สมาชิกกองทหารทุกคนคงไม่ต้องมาเจอยุ่งกันแบบนี้เดี๋ยวก่อนดิทำไมมึงต้องโทษตัวเองเขาขอโทษด้วยนั่นดิพวกเราทำในสิ่งที่ไม่อยากทำเพราะคำสั่งของเธอกันเหรอ เฮ้ยอย่าเข้าใจสิอย่าเข้าใจผิดดิมิยาโกะตั้งแต่สั่งปิดโรงเรียนละเธอก็ไม่ได้เป็นหัวหน้ากองทหารนี่แล้วนะอย่ามาแกล้งนะไปรับผิดชอบเลยนะ ไม่ได้คาดหวังอะไรจากเธออยู่แล้ว เออพอดีว่า สวัสดีจ้า เอ๊ะคุณคือ ฮะครูจากชาลี ดูใจยังไม่ได้ต้อนรับกันเหมือนเดิมอีกเลยละ ยังอยู่ที่นี่อีกเหรอคะเนี่ยคุณครู ยังเหลืองานที่ต้องจัดการที่สถาบันฝึกตำรวจที่นี่อีกเหรอคะเนี่ย หรือว่ามีธุระกับพวกฉันเหรอ ครูมาบอกผลการพิจารณาของคณะกรรมการบริหาร งั้นรีบบอกเลยไม่ต้องลีลาไม่ว่าโทษอะไรกูก็จะรับนั่นแหละ พวกเธอมีอิสระแล้วอยากไปไหนก็ไปเลยฮะปล่อยตัวเหรอไม่ต้องรับโทษเหรอเดี๋ยวนะแปลว่าเรากลับไปเรียนต่อที่ SRT ได้เหรอโอ้โหพายุเข้า ไม่ใช่ แบบนั้นน่าจะยากนะ ชี่อยู่สายดีใจ มันไอประโยคท้ายๆที่ใหม่มันคือแบบไปไหนก็ไปคือแบบเหมือนตัดหางปล่อยวัดอะแต่ไม่ใช่ ฝนลงเหรอ ฝนลงกูเข้าอันนี้นะชลประทานนะ เออ เข้าชลประทานเด้อ ไปแบบนี้นี่เองชาเล่เข้าควบคุมสถานการณ์ที่สวนสาธารณะสำเร็จก็เลยมาจัดการพวกเราแทนใช่ไหมถึงจะเข้าใจได้ยากแต่ก็รับทราบอะ ถ้าอย่างนั้นครูอยากสั่งพวกเราทำอะไรล่ะเอออยากทำอะไรอะ ถามกลับอย่างนี้สินะ ถ้าไม่ได้กลับไปสถาบัน SRT ไม่ว่าที่ไหนพวกฉันก็ไม่อยากไปหรอก แต่อยากกลับไปพักผ่อนที่หอพักก่อนโดนสอบสวนจะแทบจะมีเบแรงแล้วเนี่ย ไปอยู่ในที่พักชาเล่สักระยะหนึ่งก่อนก็ได้นะ ต้องมีอะไรแน่ๆช่วยนักเรียนผู้หญิงไปพักที่ตัวเองแบบนี้คิดจะทำอะไรไม่ทราบ ใครจะไปเชื่อใจได้ล่ะคะเนี้ย ยังจะมีจิตใจที่พยาบาทตั้งแต่เรื่องก่อนอยู่แน่เลยต้องทำอะไรไม่ดีกับพวกเราแน่เลยใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น เฮียยินลึกจัดแต่ว่าไปฉันได้ยินมาว่าหอพักชาเล่มีเครื่องดักฟังติดตั้งไว้เกลื่อนเลยไม่คิดจะใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนพวกเราแล้วคุยกันอย่างนี้เหรอคะ หรือจะเอาเรื่องนั้นเป็นข้ออ้างแล้วจะบังคับให้เราเทิดหน้าอายแบบนั้น ที่หาไม่ได้หาดูไม่ได้ในการ์ตูนเด็กผู้ชาย เออ โอ้ยคิดว่าครูเป็นคนยังไงเนี่ยไม่ขอบคุณสำหรับน้ำใจ ไม่ฝนลงเหรอ เออว่ะจริงด้วยฝนลง แต่ว่าพวกฉันคงรับข้อเสนอไว้ไม่น่า ที่พวกฉันปฏิเสธการย้ายไปที่วาคิรีและไปประท้วงเพราะต้องการคัดค้านการตัดสินใจของการนักเรียนถ้าจะไปขอใช้ที่พักชาเล่และใช้ชีวิตอย่างสุขสบายองค์การของหมดความหมายใช่อีกอย่างที่ชาเล่ก็มีการฝึกพิเศษหรือการป้องกันเขตแดนด้วย ถ้ามาสองวันคงไม่มีปัญหาแต่ใช้ชีวิตหละหลวมไปเรื่อยๆระเบียบวินัย SRT คงไม่เหลือ <coughs> แถมในชาเล่คงใช้อาวุธอุปกรณ์ที่เป็นอันตรายไม่ได้ใจเชื่อใจผู้ใหญ่ที่เพิ่งเคยเจองั้นหรอวะนะ ไปค่าย ตั้งค่ายในสวนสาธารณะไหมเนี่ย สวนสาธารณะนั้นหมายความว่าโค อุซากิการ์เด้นที่ผู้ฉันไปประท้วงใช่ไหม ถ้าเป็นที่นั่นฉันไม่ติดอะไรหรอกสภาพแวดล้อมมันคล้ายๆกับสนามฝึกต่อสู้กลางแจ้งของ SRT อ๋อมีหน้าทำไมมียุเก่ง ฉันก็นะอุปกรณ์ที่ต้องการก็อยู่ที่นั่นหมดแล้วด้วยฉันไม่ได้ติดอะไรอะ คิดเสียว่าการได้ไปตั้งค่ายคือการประท้วงต่อแล้วกันแบบนี้คงไม่ขัดต่ออุดมการณ์ ว่าแต่คุณครูจะไม่ว่าอะไรหรอ แต่ไม่อยากให้ครูช่วยอะไรหรอ ไม่เป็นไรหรอกพวกฉันใช้เด็กไม่ใช่เด็กไร้ทางสู้นี่ แล้วขอบอกอีกครั้งนะครับพวกฉันยังไม่ไว้ใจครูโอ้ย โน ความหวังที่ดีของครูจะไม่มีทางทำให้เปลี่ยนใจ แค่พวกเธอได้สนุกกับใช้ชีวิตก็พอละ อ้าวงงผู้ใหญ่อะไรแปลกชะมัดเลย งั้นมาเจอกันใหม่นะคะเจอกันครั้งหน้าคือ เราคือศัตรูกัน ชิบหายแล้ว ดีนะกูโอเค ดีนะคณะริบปืนกูไป ไม่งั้นกูได้กรากแน่ โอ้ยซากิโมเอะรอด้วย เอามิยุโดนลืม แผนจัดหาอาหาร โอ้ยอะไรอะ